ครับหลังจากที่นายทหารกองเกียรติยศได้เป่าแตรนอนนะครับ ท่านประธานได้ประกอบพิธีและวางดอกไม้จันทร์เสร็จแล้วทหารเกียรติยศได้เป่าแตรมหาชัยเป็นลำดับต่อไปนะครับ
เรียบ เอา กองทหารเกียรติยศ ขวา หัน กองทหารเกียรติยศ แปด เอา
และในโอกาสนี้นะครับคณะเจ้าภาพต้องกราบขอบคุณ กองทหารเกียรติยศนะครับจากมณฑลทหารบกที่ 26 จังหวัดบุรีรัมย์เป็นอย่างสูงไว้ณโอกาสนี้ นะครับ เชิญท่านผู้เกียรติได้นั่งได้เลยนะครับขอบพระคุณครับ ในระหว่างที่รอในส่วนของการวางดอกไม้จันทร์ขออนุญาตที่จะ ประชาสัมพันธ์เพื่อให้ทุกท่านได้ทราบลำดับดังนี้นะครับ ท่านแรกต่อจากนี้ไปที่จะวางดอกไม้จันทร์นะครับจะได้กราบอาราธนาพระคุณเจ้าทุกรูปนะครับเดี๋ยวเมื่อพร้อมในส่วนของผู้ช่วยพิธีการถ้าเมื่อพร้อมแล้วในการจัดสถานที่ก็จะได้เรียนเชิญตามลำดับนะครับในโอกาสนี้ ก็ขอให้ทางผู้ช่วยพิธีกรนะครับทางอสมนะครับช่วยกัน บริเวณด้านหน้านะครับด้านหน้าเมรุนะครับ